สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของชาวราศีธนูกันนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม64กันนะคะ เรามาดูการงานกัน ชาวราศีธนูการงานกิจการการงานก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ เป็นงานประเภทที่กิจการครอบครัวเจริญก้าวหน้า มาสักระยะหนึ่งนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้กิจการของครอบครัวนะคะ หรือธุรกิจของตัวเองที่ทำอยู่ช่วงนี้ก็คือจะต้องเอาเงินที่มีอยู่นะคะ เพื่อมาจัดการ กับสาขา นะคะกรณีที่มีสาขาก็ต้องเอามาประคับประคองสาขานะคะ แบบปัจจุบันทันด่วนหรือ ต้องเอาเงินหรือกิจการของครอบครัวเข้ามาช่วย กิจการอื่นนะคะ เพื่อประคับประคองนะคะ ช่วงนี้ของชาวราศีธนูนะคะ ส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงของมีการเอาคนออกก็ได้นะคะ มีการเอาคนออกบ้างเพื่อให้บริษัทอยู่ได้นะคะ ออกแบบปัจจุบันทันด่วนนะคะ ตรงนี้ก็ ระวังกันไว้นิดนึงนะคะว่าเราควรที่จะหาทางออกให้ตัวเองยังไง หางานอื่นให้ตัวเองทำยังไงนะคะ เพราะว่ากิจการ ของชาวราศีธนูนะคะดีมาสักระยะหนึ่งแค่ช่วงระยะเวลาที่ ช่วงเนี้ยที่ต้องประคับประคองปัจจุบันทันด่วน หรือว่าถ้ามีสาขาเยอะๆก็ต้องเอากิจการของสาขาใหญ่ไปช่วยกิจการของสาขาเล็ก หรืออาจจะเป็นไปได้ว่ายุบสาขาเล็กนะคะ มาดูในส่วนของการเงินของชาวราศีธนู ชาวราศีธนูมีความสามารถมีความเก่งมากนะคะ ในส่วนของการหาเงินแล้วก็บริหารการจัดการ ทางด้านการเงินนะคะ โดยเฉพาะที่เป็นผู้หญิงก็จะมีความเก่งมาก สามารถ บริหารการเงิน สามารถคุมเพศตรงข้ามได้ผู้ชายได้นะคะ แต่ด้วยความเก่งความสามารถเยอะก็จริง แต่ชาวราศีธนูก็ต้องระวังนิดนึงในส่วนของการเงินนะคะ ระวังการคดโกงทางด้านการเงินนะคะ การเอาเปรียบทางด้านการเงิน การทำอะไรไม่ถูกต้องลับหลังหรือไม่ก็ อาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่หรือธุรกิจของการเงินเนี่ยนะคะ อาจจะต้อง แบ่งครึ่งๆกันแล้ว แต่ก็ ยังมีแบบว่าทำไม่ถูกต้องนะคะด้วยนะคะ ในส่วนของความรักนะคะ ชาวราศีธนู ตอนนี้ความรักน่าจะมีปัญหาสิ่งที่ชอบไม่ได้ สิ่งที่ได้คือไม่ชอบนะคะ ความรักของชาวราศีธนูขอให้มอง ในส่วนของที่เป็นไปได้คำว่าเป็นไปได้ก็คือ 1 ตอนนี้ชาวราศีธนู คนที่เรารักมาก เราก็ต้องไปประคับประคองไปช่วยเหลือเขาทางด้านการเงิน แต่คนที่เราไม่ได้รักเขากลับมาช่วยเหลือเรา ถ้างั้นก็คือขอให้ชาวราศีธนูดูในความเป็นไปได้ในส่วนของความรักที่รักแล้วทำให้เราไม่ลำบากนะคะ เพราะตอนนี้ชาวราศีธนูรู้สึก อึดอัดมาก ที่รักก็ไม่ได้ที่ได้ก็ไม่รักคือไม่เหมาะสมอะค่ะที่เราชอบไม่เหมาะสม ทางด้านของ การเงินทางด้านของ สภาพแวดล้อมอะไรหลายๆอย่างทำให้เรารู้สึกอึดอัดเราไม่มองคนที่ เขาดีจริงๆเราอาจจะไปมองอีกคนนึงอะนะคะแต่สิ่งที่เราได้ก็คือ เบื้องบนเป็นคนจัดสรรแล้วกันนะคะ มาดูในส่วนของสุขภาพกันนะคะสุขภาพของชาวราศีธนูชาวราศีธนูน่าจะ เป็นโรคเก่ากำเริบก็คือให้ดูแลให้พักผ่อนนะคะ ระวังโรคเก่าจะกำเริบที่เคยเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุช่องท้องก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ในส่วนของสุขภาพ เรามาดูไพ่สรุปกันของชาวราศีธนู ตอนนี้ชาวราศีธนูก็ส่วนหนึ่งก็เครียดวิตกกังวลด้วยภาระหน้าที่ของการเงินนะคะ ถามว่ามีเงินไหมการเงินก็มีนะคะมีโอกาสที่จะ ได้เงินอยู่นะคะมีโอกาสที่ได้เงินอยู่แต่ว่าก็มีภาระเยอะแยะทางด้านการเงินที่ต้องมา รับผิดชอบแล้วก็มีโอกาสที่จะ ได้งานใหม่เข้ามานะคะชาวราศีธนูได้งานใหม่เข้ามาคืองานเก่า ก็ยังทำอยู่แล้วก็มีงานใหม่เข้ามาเพื่อประคับประคอง ในส่วนของทางด้านการเงินนะคะ ขอให้ชาวราศีธนูไม่ต้องกังวลในส่วนของการเงินให้มากมายนักเพราะว่าจะมีงานใหม่เข้ามาเสริมนะคะ การทำนายทายทักในครั้งนี้เป็นการทำนาย โดยภาพรวมนะคะ ถ้าชีวิตใครดีอยู่แล้วก็ดีต่อไปนะคะการทำนายไพ่เป็นการทำนายเพื่อเป็นแนวทางนะคะเป็นแนวทางการทำนาย ในครั้งนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ